สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเจ๊ดำ Special สนับสนุนโดย SUZUKI CELERIO GL Up สนุกอย่างมีสไตล์ สบายกับความคุ้มค่า ให้คุณขับขี่อย่างมีสไตล์และสบายกับความคุ้มค่าไปกับ SUZUKI CELERIO GL Up ที่มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังและชุดสติกเกอร์ คุ้มค่าด้วยการประหยัดน้ำมันสูงสุด ให้คุณขับขี่ได้อย่างสบายในทุกเส้นทาง บอกเลยนะ เห็นคันจิ๋วแบบนี้ภายในกว้างขวางหลังคาสูงนะ แล้วบรรจุสัมภาระได้มากมาย ที่สำคัญที่สุดโคตรประหยัดฉันบอกเลย เออ ขับขี่ในเมืองนี่สะดวกสบายหาที่จอดก็ง่ายที่สำคัญที่สุด ผ่อนตกเดือนหนึ่งสามสี่พันบาท ผ่อนถูกกว่ามอไซค์พวกแก เพราะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะ ใครที่มองหารถน่ารักน่ารักราคาดี ผ่อนไม่แพงและสมรรถนะคุ้มค่า SUZUKI CELERIO GL Up ขอบพระคุณค่ะ อ่าสวัสดีแฟนๆทุกคนนะจ๊ะแม่รายการใหม่วันนี้ต้องประเดิมด้วยแก๊งเอ็นอา
เย
กูก็นึกว่าจะพาไปเที่ยว
้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติมารับถึงบ้านนี่
ใช่
ทำงานก่อน
ชวนเที่ยว
เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไป
เอาได้
ที่เราเปิดเมม
จองห้องเจอห้องสูตรไปแล้ว
เปิดเมมไว้ปีกไม้นะ
โอเค
เปิดว่าใช่ อ้าวไม่รู้นะ
เปิด
อันนี้เกมหมดสามคนเลยสามคนเลยนะ
สามคันเลย
อย่าอย่าโลกดิ
ฮะ
อย่าโลกดิ
รายการใหม่วันนี้เราอยู่ในรถที่นั่งสบายกว้างขวางนะพี่นิก
ก็ นิกนั่งได้ก็คือรถกว้างแน่นอน
ถูก
แต่นั่งโดยมีไอ้เฮียนี่แทรกหน้าเข้ามาด้วยด้วยเดี๋ยวก็สบาย
แล้วประเด็น เออประเด็นคือนั่งกันสองคนข้างหน้านี้สบายๆชิวๆ เราอยู่ใน
ได้
Suzuki Celerio นั่นเอง
เย้
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ขอคันหนึ่งครับ
อ่ารถเหรอ
ใช่
อืม
อ่ะ เอาวันนี้ รายการที่จะมาคุยกันคือมันช่วงนี้มันช่วงปลายฤดูกาลแล้ว เดี๋ยวมันช่วงซัมเมอร์มันก็ต้องเสริมทงเสริมทัพกันถูกไหมทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูตอนนี้มีปัญหาเยอะมากว่า
คุย
เอ๊ะ
คุยเรื่องบอล
เรื่องบอลดิ
รอบก่อนพากูไปสนามบอล
อืม
กูก็นึกว่าจะคุยเรื่องบอลคุยเรื่องอื่น
อืม
คุยเรื่องอื่น
พอรอบนี้เออเอากูมานั่งบนรถไปเที่ยวกูก็คิดว่าจะคุยเรื่องอื่น
ใช่
พาไปคุยเรื่องบอล
คุยเรื่องบอลอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่แน่นอน
ครับ แล้วก็ไปเลี้ยว
โอ้ยในหมู่บ้านนี้ยังมีแบบทำบ้านใหม่ขายก่อนหรือว่าเขา renovate เอง
รีโนเวท
ก็เรื่องของเขาไหม
ก็รู้ก็ถามว่าคนอยากรู้แค่นั้นเองไง
เออ
เออไม่เห็น
ไปข้างหน้าเลย
เออก็เรื่องของกูไป
โอเคงั้นตรงแม่งเลยกำแพงอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวบอก
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบนึงจ้ะพี่ขอไปรถสวยไหม สวยนะ
สวยอยู่ เหมือนคนขิงอะ พี่บอก มึงมาคุยอะไรใส่กูทำไมเนี่ย
Celerio สวย
รถมันสวยรถมัน
เอ
สวย
สวยเออของดี
อ และราคาดีด้วยไง ประมาณสี่แสนบวกลบ
อ๋อ
อ่าคือเอาง่ายๆมาคนที่แบบอยากได้รถแบบคันแรกอะไรเงี้ยเหมาะสมมากแล้วผ่อนถูกผ่อนสามพันกว่าบาทอ่ะ
อืม
รายการนี้อย่างที่บอกไปอยู่ต่อเลยได้ไหม หรือไปซะไป เดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้ต้องใช้คำนี้นะ
เออ
ต้องพูดคำนี้เลย
ต้องพูดคำนี้
อืม
ได้
นะ ตามนี้นะ
ตามนี้
โอเค โอเค
เดี๋ยวกูถีบไงท้องไอ้ไส้
หมายถึงนักบอล
ยัง
เจ๊อะ
เอออ่ะลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันให้เกียรติ
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเบอร์ลี่แล้วกันทั้งนั้น
ได้มา
โอเคพร้อม
อ่ะแจ็คคอก
แจ็คคอกนี่ดีอยู่ต่อ
คอกไปว่า
คอกแปลว่าเจียวอะไรล่ะ
อ๋อต้องให้อยู่นะพอต้องไปอยู่ไปเนี่ยเป็นตุ๊ดเลยนะเอาออกไปอ่ะ
เออใช่ใช่
เออลูกรักของเธอ
ครับ
เทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโน พูดมาให้ฟังหน่อยดิ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้เทรนไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจนึกยกให้เทรนหมดแล้วตอนนี้แต่เธอต้องสู้เกมรับ คู่แข่งบุกมานั้นฟังแบ็คขวาเด็กคงรู้ดี
อยู่นะ
ก่อนหน้านี้เจมี่คาราเกอร์ก็เคยออกมาบอกแล้วมันไม่มีคู่แข่งไง
อ๋อ
มันไม่มีจุดไหนที่เทรนต์ต้องแบบ
อ้าวแล้วที่แมนซิตี้ที่เคยแย่งแชมป์กันไม่ใช่คู่แข่งเหรอ
อันนั้นไม่ใช่คู่แข่งอันนั้นเขาเหนือกว่าคนละคู่แข่ง
อ๋อ
เคยดูคลิปไหมที่เขารัดคออย่างเงี้ยเจ๊ต้องฝึกอ่ะเคยดูไหม
อ๋อเอาเอามือสอดมึงกะเล่นกูถึงตายเลยเหรอ
เออ
เอออ๋ออยู่ต่อนะแต่ต้องต้องต้องฝึกเรื่องเกมรับหน่อย
ใช่คือคนเราอ่ะแบบคือวันนั้นอ่ะคาราเกอร์พูดเห็นด้วยทุกคำเลยก็คือว่าเทรนต์อ่ะสุดยอดจริงก่อนหน้านี้
เออ อืมอืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบมันมันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลยมันคือเกมรับ
เออ
เขาก็เหมือนกับแบบมันก็ไม่พัฒนาจริงๆนะแต่ก่อนหน้านี้นึกว่าองค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งคือองค์ประกอบทีมลิเวอร์พูลเจอใครก่อนหน้านี้
ก็จริง อืม องค์ประกอบที่ทอดกี่วันหรือว่าต้องใช้ปลาอะไรปลาดุกปลาช่อน
องค์ประ ปลาอะไรก็ได้ที่ตัวเล็กแล้วก็ก้างมันจะได้แบบว่า
อ๋อ กินได้เลย
เปิดแม่งเลยดีกว่ากลาง
อ่าไปเลยไปห้ามทำไมอะเปิดไปเลย
กระโดด กูกระโดดออกเหมือนเจมส์บอลเลย
<laughs> กูกูว่ากลัวจะไม่พ้นเลยหัวจะขูดพื้นไปเรื่อย
เมื่อกี้เขาล็อกซ้ำเลยนะกูกลัวกูโดดจริง
เดี๋ยวโดนไอ้นี่มันใจถึงด้วย
องค์ประกอบไงทอดยังไง
อ่าโอเคโอเค
แบบก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
คือลิเวอร์พูลเจอใครก็บุก
อ่าจริง
เกมอย่างเกมก่อนที่เราจะได้มาคุยกันเนี่ยมันมีเกมหนึ่งที่อ่ะลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอล
อืม อืม
แล้วครึ่งหลังอ่ะลิเวอร์พูลบุกไงวันนั้นเทรนต์เล่นดีเลยป่ะ
อ่าใช่ อ่าถูก
พอได้บุกต่อเนื่องเนี่ยเทรนต์เล่นดีเลยแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลมีเฮนเดอร์สันที่ฟอร์มยอดเยี่ยม
เออจริงว่ะ อ่าคอยประคอง
อ่ะกองหลังฝั่งขวาจะเป็นมาทิปหรือใครก็ตามมัน support กันได้แต่พักหลังเฮนโด
อืม
drop ลงไป
อ่าใช่
แล้วก็หลังเนี่ยก็แบบไม่เสถียรเดี๋ยวก็เจ็บอะไรอย่างนี้อืมนี่
ก็เปลี่ยนคู่ไปเรื่อย มันเหมือนแบบ swinging ไปเรื่อยกองหลังลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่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  swinging กันก็เลยไปขอแจมด้วย
เออ ใช่ เฮ้ย
อ่า
ก็คือนั่นแหละนึกว่าตรงนั้นอ่ะมันมันก็คือ เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูควรจริงจังไหมเนี่ยกู
เออ
ยังยังได้ยังได้
โอเค
ได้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 
โหอยากซื้อสระว่ายน้ำให้ลูก
ไม่มึงบอกมึงควรจริงจังไง
มันเพิ่งเห็นมันเนี่ย ก็เทนก็ควรซื้อสระว่ายน้ำ
เฮ้ย
แล้วก็นั่นแหละคิดว่ามันจริงอย่างที่คาราเกอร์พูด
เออเขามีผงชีสนะเอาผงชีสโรยไปจะอร่อย
ว่าแบบเอาผงชีสโรยขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะอร่อย
เออ เออ
ช่างแม่งเลยกันนะอยากให้อยู่ต่อ
โอเค นั่นคือเทนนะ
โอเคโอเค
เทนอาโนนะ
โอเค
อ่ะคนที่สองซึ่งก็มีหลายต่อหลายคนมองว่าคนนี้แหละ
โรยชีสเก่ง
ที่เข้ามาแล้ววันนี้ เข้ามาแล้วทำให้เกมของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมากึกมากัก ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนระดับโลกแค่ไหนก็ตามแต่มันทำให้จังหวะมันเปลี่ยนไปเตียโก้อาคันทาร่าลาลาลา
อืม อ๋อ
อื ยังไงดีคุณนิกร
ก็ ถามว่าควรอยู่ต่อหรือไม่ใช่ไหมอยู่ต่อเลยในไหมแตรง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 
อ่าโอเค เอ๊ะทำไมคุณเล่นกีตาร์นิ้วคุณแปลกๆทำไมเล่นกีตาร์นิ้วคุณแปลก
อะไรนะ อ๋อนี่จก
จกปิ๊กออกมาเออจก
ๆเอ้ยอ๋อโอเค
จกปิ๊กจกปิ๊ก
ปิ๊กออกมาปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
โอ้ได้ยิน ได้ยินเป็นอย่างอื่น แต่ล้วงไปล้างโอ่งเลยนะเราเนี่ย
กลางลิเวอร์พูลไม่ดีแต่ในความไม่ดีเนี่ยคนที่ดูโอเคที่สุดอ่ะ
อืม
ก็คือเขามันยังมีความแตกต่างในยามที่เขาเจ็บหรือไม่เจ็บอ่ะ
เออเออ อ่า
ก่อน ก่อนไม่เจ็บอ่ะอาจจะมีบางเกมที่ไม่ดีแต่ถ้านัดไหนเขาเข้าฝักอ่ะนี่คือกองกลางประเภทที่ไม่มีใครทดแทนได้ในทีมณเวลานี้
เออก็จริง
ถ้าเกิดสมมุติมันจำเป็นต้องตัดใครจริงๆอ่ะมันอาจจะมีคนอื่นก่อนเขา
อืม ก็คือให้อยู่ต่อนะ
อ่าใช่ถ้าเกิดให้เลือกก็ขออยู่ต่อ
เดโก้ผมชอบผมว่าเขาแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นเม็ดอย่างเป็น heavy metal ใช่ไหม
อืม
ทั้งวงไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นเบสกีตาร์กลองทุกคนก็ได้อะ
อ๋อ
มันสามารถอย่างอื่นเข้าไปแซมได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคมว่ะ
เฮ้ยคือไม่ใช่ว่าเล่นกีตาร์สองคนสามคนเหมือนกันก็คือไป
เออ
ใช่
เล่นเครื่องอื่นสิ
ก็เล่นเครื่องอื่นก็ได้ทุกอย่างมันก็
เช่น
อ๋อ
รีมิกได้หมด
เช่น
เล่นอะไรเครื่องอื่นใช่ไหม
ชิง
ชิง
เออมันก็เข้ากันดิ
ขึ้นมาแทนแทนแทน
ชิงฉับชิงฉับ
แทนแทน
กับกับ
ชิงฉับ
ดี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 แทมแทม
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
โอ้ย โอเคอยู่นะ
เออผมว่าก็ดีผมชอบนะเตียโก้อะ
อืม อ่าแล้วเทนน่ะ
เทนหนูว่าต้องมีอยู่แล้วควรอยู่เพราะสักวันหนึ่งผมคิดว่าเขาจะเฉิดฉาย ได้แบบแรดฟอร์ดว่าเขา
ก็นะได้เหมือนใครนะ
แรดฟอร์ด
โอเค
แรดฟอร์ดช่วงสองปีแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้ยเหี้ย
หนักเลยทีนี้ โมซาร่ายักษ์หน้ายักษ์เอว เขาก่อนหน้านี้เขามีข่าวว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยบางคนก็อยากได้สัญญาเพิ่มเพราะว่าเงินเงินเงินมันขึ้นไปสองเท่าของฟันไดอ่ะนึกออกไหมเออเออเออมันเป็นเรื่องนี้ซึ่งเราอาจจะคิดเองมันมีส่วนไหมอ่าอะไรเงี้ยต้องถามคุณนิกรหน่อยว่า
อ๋อหมายถึงเรื่องนู้น อ่าอ่าอ่าโอเค get ละ get ละ อ๋อโอเคโอเค
ถ้าโมซาร่าสองข้อที่ให้เลือกอยู่ต่อเลยได้ไหมกับไปซะไปเดี๋ยวกูถีบไปท้องไงไส้
ถ้าถามผมก็ต้องอยู่ต่อเลยได้ไหมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ซาร่า
อืม เชียบ
ส่วนไอ้เรื่องสัญญาคือเข้าใจนะไอ้เรื่องแบบว่าทฤษฎีว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่
เออเออ
แต่ดูผลงานดินักเตะที่เก่งที่สุดในทีมมีอิทธิพลต่อแบบชัยชนะที่สุดอ่ะ
เออ เพื่อนๆก็ต้องยอมแล้ววะเออ
มันก็สมควรกับการได้เยอะที่สุด
อ่าเห็นควรด้วย
กับ
เห็นคุยด้วยแฮ่
อ่าใช่ เออ <laughs> โอ้โห
มาเป็นดุ้นเลย
ทู่เลยไอ้สัตว์ ข้างหูเลยเมื่อกี้ มันก็มองเป็นแรงกระตุ้นก็ได้
อ่า ก็เหมือน เอ็นอาร์ เงี้ยถ้าแบบถ้าเกิดใครอยากได้เงินเดือนเท่าไอ้มิกเงี้ย
อืม อ่ะ
ก็ต้องทำงานให้ดีเหมือนไอ้มิกไม่ใช่ว่าอยู่หน้ากล้องหน้าจอเจ็ดวันเจ็ด Content แล้วก็นั่งครับ <laughs> หัวเราะเออไปเรื่อยมันก็เงินเดือนก็ไม่ขึ้น
นี่ยุคใหม่เข้ามานี่ได้แซงไอ้กุ๊กทุกคนแล้วนะใช่
ถูกป่ะ เออมันก็ไม่แปลกอ่ะ
อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
<laughs>
โมซาร่าเป็นตัวเก่งของลิเวอร์พูล
ใช่ใช่ เออ
เขายิงได้ตลอด
เออ
ถ้าเขาย้ายออกจะเป็นผลดีทีมอื่น
อ๋อคือไปซะไป
ใช่
โอเค
ผมคิดว่าต้องออกแล้ว
เยี่ยมนี่วิเคราะห์วิจารณ์นี้มันต้องแบบนี้
ใช่
เออโอเค
ไปเรื่อย
หนังไก่ไหม
จอร์แดนเฮนโดเฮนเดอร์สัน
โอ้ กัปตัน
กัปตัน
อยู่หรือไปเหรอ ก็ความจริงไม่ได้อยากให้ไปเลย แต่ถ้าเกิดแบบว่ามันเลือกแล้วมันต่อเนื่องจากข้อเตียโก้อะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าให้ไป
อ่า
แต่ว่าไม่ต้องถีบหงายท้องหงายไส้ด้วยกัน ไปตอนนี้
เอาแบบแผ่วๆไปไปซะไป
ทีมฮีโร่
อย่างนี้แบบแผ่วๆ
<laughs> เขายังมีภาวะผู้นำเป็นศูนย์รวมของทีมได้อะ
อ่า อะไรอะไรเป็นผู้นำมามามา
อ่า ไม่คนละผู้นำ
เราปล่อยให้เลือกอะ
กูจะพร้อมพร้อมหลับอยู่แล้วด้วย
เตือนก่อน
โอ้โหแล้วคู่คนนี้เขาแยกแล้วด้วย
อ๋อไปถึงพี่บอยกับพี่พีทพีทเบเกอร์
ใช่เขาแยกกันนานแล้วไง
เออ
คือไม่อยากให้ย้ายเลยเพราะแบบว่า กัปตันทีมด้วยรักด้วย
จ้ะอืม
แล้วก็เขาอยู่ก็ยังมีประโยชน์ในบางเกม แต่ว่าเมื่อกี้ถ้ามันต่อเนื่องมาจากเตียโก้ว่าเหตุผลว่าแบบ
เออแล้วก็ที่ซอยว่าซื้อจะซื้อสองคนด้วยกองกลางถูกไหมเออ
ใช่ใช่อ่ะถ้ามันแบบต่อเนื่องจากแบบเตียโก้ว่าแบบเขาไม่ใช่กลางที่
อืม
ดูแบบควรเปลี่ยนมากที่สุดอ่ะก็ก็ต้องเป็นเฮนโดก่อน
โอเค อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ยังรักอยู่ยังรักเสมอ
ตามนี้แต่ว่าแบบ อ่ายังรักเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าแยกย้ายกันไปเจริญเติบโตเพิ่มเติม
ก็ดูบอลตั้งแต่เกิดนี่กัปตันลิเวอร์พูลที่ชูถ้วยเยอะที่สุดแล้วเนี่ย
อ่าก็จริงอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถือว่าเถียงไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
จานกุ๊ก
ครับ
เฮนโด
ผมว่าอยู่ครับ ผมว่าอยู่แหละอยากให้อยู่แล้วก็ บั้นปลายก็อยากแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลเลยประเทศนี้
เวอร์จิลเดอะมองฟานได
ฟานไดค์อ๋อเราไปโดนทัวร์ลงด้วยเหรอฟานไดค์
โอ้ล่าสุดโดนดิคาราเกอร์ไง
อ๋อ
ออกมาบอกกันบอกว่าฟานไดนี่เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเคยมีมาดีกว่าวิดิตดีกว่าลิโอดีกว่าเจทีจอห์นเทอร์รี่แบบห่างกันสุดกู่เลย
อ๋อ อืม
นี่ตัวนี้ชอบหาตัวให้ลิเวอร์พูลนะไอ้ตัวนี้นะ
เออ เจ้าอยากคงอยากสนับสนุนเด็กในทีมนะแต่เด็กในทีมบอกว่าไม่ต้องก็ได้นะ
เออ เออ ไม่ต้องพูด
กูไม่มีทางต้องปล่อยอยู่แล้ว ฟานไดค์นี่ยังไงก็คือเขามีความเป็นผู้นำในแนวรับอะ
อืม อืมแอร์คันนี้เย็นมากเลยอ่ะมือแข็งเลย
ซึ่งฟานไดค์เนี่ยก็มือแข็งมาหลายคนแล้วนะ
เฮ้ย ของเขา
ช่วยบอกตำนานทีมด้วยว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใครเขาไปหาชัวร์เฉยเลยงงว่ะ
เออ คือคือการเปรียบเทียบอะมันมันยังไงก็ตามมันจะสร้างเสียงลบอยู่แล้วเพราะว่าคุณไปบอกว่านักเตะคนนี้ดีกว่าใครอะแฟนคลับของคนนั้นเขาก็ต้องไม่พอใจ
อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้องเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่แต่ก็เข้าใจในมุมของจมครกเขาว่าเขาก็เป็นคนทำงานแบบนี้อยู่ในสื่ออยู่ใน engagement เนี่ยเขาก็อาจจะต้องหาเรื่องมาคุยอะไรเงี้ยแต่ก็
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ก็ก็ถือว่าโดนกันไปก็แล้วกัน
ใช่
อ่ะตามนี้อ่ะฟันได้จาน
อยู่ก็ดีกว่าอยู่แล้วอ่ะฟานไดค์มันดีอ่ะมันเป็นกองหลังที่ดีที่สุดเท่าที่
อืม
แล้วใครไม่อยู่แล้วดี
ก็มีคนเดียวนั่นแหละปอยอ
กู
เจ๊ดำย่อมจากเจ๊ดำ
กูหลับท่าอื่นเลย
อ๋อปอยที่ย่อมาจากเจ๊ดำ
ใช่
โอเคโอเค
แล้วแล้วปวย่อมาจากใคร
พี่นิกอ่ะ
อ๋อ อ่ะนั่นก็คือทางฝั่งของลิเวอร์พูล
เหี้ยอันตรายชิบหาย
ห้าคน
เฮียจริง
อยู่ต่อเลยได้ไหมหรือไปจะไปหรือกูติดมาของใช่ตามนี้นะพูดมาให้ฟังหน่อยดิ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้เทรนไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจนึกยกให้เทรนหมดแล้วตอนนี้แต่เธอต้องสู้เกมรับ